เอาลืมไปถ่ายแล้วขออภัยด้วยฮะคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Beyond Own Your Road Season 2 หรือทุกที่เกินกว่าคุณครับวันนี้ครับแอด Yotayongburee ก็กลับมาพบกับคุณผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2020 ที่ผ่านมานะครับผมทางค่าย Isuzu ครับผมก็ปล่อย4หมัดเด็ดออกไปให้กับรุ่น D-Max กันไปแล้วนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งตอนนั้นจะมีอะไรบ้างครับผมเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับผมก็คือการมาของรุ่นตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นี่เองนะครับผมงานนี้นะครับผมทาง Isuzu ก็ได้ดึงแรปเปอร์อย่างหมวดแวนนะครับผมมาร่วมแรปในโฆษณาผ่านช่องทางออนไลน์กันนี่เองนะครับคุณผู้ชม แต่จะบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าตัวโฆษณาตัวนั้นเนี่ยมีการกัด Hilux Revo Z Edition ไปแล้วด้วยนะฮะ
ของพี่หน้าหล่อไม่ชู้หมูป่าหน้าบึ้งเหมือนปลากระโฮ
มาตัวที่ 2 ของ D-Max ของปี 2020 นะครับผมซึ่งจะเป็นการมาของรุ่นตอนเดียวกระบะเรียบ flatbed เปิด3ท้ายไม่ติดเวลานะครับผมแถมฐานล้อสั้นด้วยนะฮะซึ่งงานนี้ครับผมรุ่นนี้ถือว่าเป็น rare item อยู่พอสมควรนะครับผมเพราะเขามีโควต้าเพียงแค่ 2 คันเท่านั้นในปี 2020 นะครับ มาตรที่ 3 ของ D-Max ในปี 2020 นะครับผมก็จะเป็นการปรับอุปกรณ์ให้กับรุ่นย่อยที่เหลือกันบ้านไปนะฮะคุณผู้ชมแต่ detail ในการปรับอุปกรณ์บอกได้เลยครับผมว่าน้อยนิดจนแทบแยกไม่ออกเลยว่าเอ้านี่ปรับแล้วเหรอนะฮะ แล้วหมัดที่ 4 ของ D-Max ในปี 2020 นะครับผมอันนี้คือหมัดเด็ดเลยก็ว่าได้นะครับเพราะนี่คือการมาของรุ่นพิเศษ ประจำธรรมเนียมของตรีเพชรอิซูซุเซลนะครับผมซึ่งสำหรับใครที่อยากได้รถกระบะแต่งซิ่งแต่งพร้อมจากโรงงานแต่เครื่องนั้นไปโมกันเอาเองนะครับสำหรับเหล่าบรรดาวัยรุ่นสร้างตัวทั้งหลายนะครับผม และสืบเนื่องจาก EP ที่ผ่านมานะครับผมใน Beyond Own Your Road Season ที่ 2 นะครับผมแอดก็พาไปชมเจ้า D-Max Highlander Cab 4 กันไปที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม แต่นี่คือกลายเป็นที่มานะครับผมกับการพาไปชมรุ่นพิเศษที่ต่อยอดจากรุ่นที่แอดพาไปชมไปก่อนหน้านู้นแล้วนะครับคุณผู้ชม และนี่คือ Isuzu D-Max X Series 1.9 Cab 4 Highlander เกียร์ธรรมดา 6 จังหวะนี่เองนะครับคุณผู้ชม ส่วน detail ทั้งคันจะเป็นเช่นไรครับผมทำพร้อมแล้วครับผมตามแอด Yotayongburee ไปชมรอบคันกันได้เลยครับผมไป มาดูที่รายละเอียดภายนอกกันก่อนเลยนะครับผมมาดูกันที่กระจังหน้ากันก่อนเลยครับกระจังหน้านะครับผมกรอบด้านนอกครับแรกเริ่มเดิมทีครับจะมาเป็นแบบสีดำเงาใช่ไหมครับคุณผู้ชมแต่รอบนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นแบบสีเทานะครับผมส่วนเขี้ยว2ชั้นนะครับผมเดิมเป็นโครเมียมตอนนี้ก็มาเปลี่ยนมาเป็นสีดำเงานะครับพร้อมโลโก้ Isuzu สีแดงตามสไตล์รุ่น X Series นี่เอง ส่วนไฟหน้านะครับผมเหมือนเดิมไม่มีอะไรต่างครับผมก็ยังคงเป็น lane projector LED ครับผมพร้อม daytime running light กรอบไฟตัดหมอกครับเหมือนเดิมครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวครับผมเดิมที่อยู่ที่ไฟหน้าตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่ที่ใต้ไฟตัดหมอกนะครับผมและไฟตัดหมอกก็ยังเป็น LED อยู่เหมือนเดิม และสิ่งที่เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งของ X Series เลยนะครับผมมาดูนี่ครับสเกิร์ตด้านหน้าครับผมอันนี้ขอเป็นการส่วนตัวนะคุณผู้ชมว่าเรื่องของดีไซน์สเกิร์ตด้านหน้าที่มากับล้อของตัวปี 2020 ถึง 21 นี่ขอโทษนะฮะ ดูแล้วเรียบไปไหมฮะคุณผู้ชมแต่ถ้ามากับล้อตัวปี 2022 นี่ สวยจริงนะคุณผู้ชมและนอกจากนั้นครับมีลายแถบอยู่บริเวณฝาโปรงหน้าครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งเลยว่าได้ มาดูด้านข้างตัวรถกันเลยดีกว่าครับผมมาดูที่ล้อก่อนเลยนะครับผมล้อนะครับผมเป็นลายเดียวกันกับที่มีในรุ่น Z และ ZP นะครับผม ขนาด 18 นิ้วครับผมพร้อมยางขนาด 265/60 R18 นี่แหละครับ และนอกจากนี้ครับผมก็จะมีโลโก้ตัว X นะครับผมติดอยู่บริเวณแก้มซุ้มล้อคู่หน้าเนี่ยฮะคุณผู้ชมกระจกมองข้างครับผมชิ้นด้านล่างจะเป็นสีดำส่วนชิ้นด้านบนนั้นจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถครับผมพับเก็บด้วยไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับผมส่วนมือจับประตูนั้นจะเป็นมือจับประตูสีเดียวกันกับตัวรถครับผมมาพร้อมกับระบบ Smart Entry ส่วนชายรับบันไดข้างครับผมจะมาเป็นแบบสีเดียวกันกับตัวรถนะครับผมและดีครับตัว Highlander ต้องมี sport bar ด้านท้ายรถมาให้ด้วยครับผมเป็นสีเดียวกันกับตัวรถมาให้นะฮะซึ่ง part ตัวดังกล่าวนั้นใช้ part ตัวเดียวกันกับตัว V-Cross ที่ขายในออสเตรเลียเนี่ยฮะ ส่วนด้านท้ายรถครับผมจะเป็นเช่นไรนะครับผมเริ่มที่ไฟท้ายครับผมไฟท้ายครับผมไฟเบรกเป็นแบบ LED ส่วนนอกนั้นครับไฟเลี้ยวกับไฟถอยยังเป็นหลอดไส้อยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีโลโก้ X Series แปะอยู่ด้านท้ายนะครับแล้วก็นี่ครับลายแถบบริเวณฝากระบะท้ายก็มีให้นะฮะโลโก้ Isuzu สีแดงก็มาแล้วก็กันชนท้ายครับเป็นแบบ built-in ครับสีเดียวกันกับตัวรถก็มีมาให้ครับ ส่วนมือเปิดฝาท้ายครับเป็นแบบสีเดียวกันกับตัวรถนะครับผมมาพร้อมกับกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ไฟเบรกครับมีไฟเบรกดวงที่3มาให้ด้วยนะครับส่วนฝาท้ายเป็นเช่นไรเดี๋ยวพิสูจน์กันอ้าว ไม่มีผ่อนแรง ไม่ใส่มาได้ไงเนี่ยแต่เอาเถอะฮะคุณผู้ชมและมี bed liner แบบไร้ขอบมีมาให้และนี่คือภายนอกส่วนภายในของ D-Max X Series นั้นจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวพาไปชมกันต่อเลยครับ ตอนนี้แอดอยู่ภายในของ Isuzu D-Max X Series 1.9 Cab 4 Highlander เกียร์ธรรมดากันแล้วนะครับผม เดี๋ยวพาไปชมนะครับผมว่าภายในนั้นจะมีอะไรมาให้นะครับผม เริ่มกันที่แผงประตูกันก่อนเลยนะครับผม trim ตกแต่งแผงประตูและสวิตช์กระจกไฟฟ้านะครับผมจะเป็นแบบสีดำ glossy black นะครับ ส่วนมือจับประตูนั้นยังเป็นสีเงินเหมือนเดิมนะครับ ส่วนวัสดุบุนุ่มนะครับก็เป็นหนังดำนะครับตะเข็บสีแดงมาเต็มเลยทีเดียวนะฮะลุคสปอร์ตเต็มที่เลยทีเดียว ส่วน detail ของแผงคอนโซลนะครับผมมาดูกันว่ามีอะไรบ้างพวงมาลัยนะผมหุ้มหนังนะครับผมมาเป็น 3 ก้านนะครับ และนี่ครับหุ้มหนังแล้ว มีด้ายสีแดงด้วยนะครับผมเนาะซึ่งเป็น multifunction เนาะมีโลโก้ Isuzu สีแดงด้วยนะครับ แล้วก็นี่ครับผมมีนี่ครับปุ่ม multifunction ต่างๆ ก็มีเปลี่ยน track เพิ่มลดเครื่องเสียง มีโทรศัพท์บลูทูธต่างๆ นานา และฝั่งขวามือครับมี Cruise Control นะครับผมแล้วก็ตัวเลื่อนแผง หน้าจอแสดงผลการขับขี่ขนาด 4.2 นิ้วนะครับผมนี่ครับ แล้วก็นี่ครับวัสดุแผงด้านบน ยังเป็นบุนุ่มเหมือนเดิมนะครับผมนี่เลย แล้วก็นี่ครับมีด้ายสีแดงนะครับผมแล้วก็นี่ครับ ที่เก็บหวย30 ล้าน มีอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ก็ที่ผมชอบเล่นไอ ช่องเก็บของด้านบนกับรถอิซูซูนี่ก็ เป็นช่องเก็บหวย30 ล้านนี่เองนะผมแล้วฝั่งขวาสุดก็มีครับนี่ที่วางแก้ว แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีปุ่มตัด traction control แล้วนี่ครับไฟหน้าปรับได้ถึง 3 ระดับนะครับผม เดี๋ยวตัวนี้ก็ ช่องเก็บของธรรมดานะครับผม แล้วก็นี่ครับหน้าจอ touch screen ขนาด 7 นิ้วนะครับ มาให้อยู่เหมือนเดิมเนาะแล้วช่องแอร์เป็นมือบิดนะครับ และนี่ครับมีช่องเสียบAUX USB มาให้อยู่เหมือนเดิมเนาะนี่มีไฟตัดไอถุงลมต่างๆนะผมมีปลั๊กไฟ 12 โวลต์มาให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้ครับมี push start มาให้ด้วยนะครับ แล้วนี่ครับ เกียร์ธรรมดาหัวเกียร์นะฮะขอบเป็น แต่หัวเกียร์เป็นหนังนะฮะฐานเกียร์ เป็นหนังดำตะเข็บสีแดงนะฮะ shift feeling เป็นไง 1 2 3 4 5 6เหมือนมีอาการดึงๆอะไรสักอย่างอยู่เนี่ยเนาะ แต่ว่ากันไปนี่ครับมี Hill Descent Control ด้วยนะฮะ เบรกมือนะครับ แบบดึงเหมือนเดิม ก้าเนี่ยก็จะมีนี่ฮะหนังดำตะเข็บสีแดงอยู่เหมือนเดิมเนาะส่วนนี้ครับแผงตกแต่งภายในสีดำ piano black ล้วน มีโลโก้ X อยู่ตรง ฝั่งผู้โดยสารด้วยครับ มุมสุดเลย แล้วก็นี่ครับช่องเก็บของ 2 ช่องนะครับ เป็น 2 ชั้นเหมือนเดิม มีอะไรให้ครับ นี่ครับกล่องเก็บแว่นตาก็มี ไฟสองห้องโดยสารก็มีนะฮะเอาทำไมกล้องไม่โฟกัสวะ นี่ครับช่องเก็บแว่นตานะครับ มีให้อยู่เหมือนเดิม ส่วนแผงบังแดดก็นี่มี นี่ครับกระจกส่องแต่งหน้าด้วยเนาะ ไม้สองฝั่งเนาะแต่ขออภัยฮะก็คุมถุงเพราะรถเพิ่งลงนะฮะ ส่วนนี้ครับเก๊ตรงกลางคอนโซล หุ้มด้วยหนังดำตะเข็บแดงเหมือนกันนะครับ แต่ข้างในมีอะไรไหมอ่ะ ขอส่องดูให้ดีๆนะฮะ ไม่มีอะไรให้นะฮะจบข่าวครับ ส่วนตัวเบาะนะครับผมนี่ครับมาลุคสปอร์ตกันซะเลยนะครับผมเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บสีแดงนะครับผมและเบาะคู่หน้ายังปรับด้วยมืออยู่ ส่วนการนั่งนะครับจะเป็นเช่นไร ไม่ต่างจากรุ่น Cab 4ยกสูงปกติใดทั้งสิ้นเลยนะครับผมแต่ยังขอยืนยันได้คำเดิมนะครับผมว่า นี่คือกระบะที่แอดลองนั่งแล้วสบายสุดในคลาสอยู่ตอนนี้ถ้าได้ไปเจอมากับ line-up ปัจจุบันนี่แหละฮะส่วนเบาะหลังของ D-Max X Series Highlander Cab 4 แล้วจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้แอดอยู่ภายในของ Isuzu D-Max X Series 1.9 Highlander Cab 4เกียร์ธรรมดานะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรมาให้สำหรับเบาะหลังนะครับผมเริ่มมาที่ลำโพงครับผมลำโพงครับมาเป็นแบบ Surround Sound System 8 ลำโพงจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็นี่ครับมีแอร์หลังมาให้ด้วยครับพร้อมช่องชาร์จ USB มาให้อีกหนึ่งช่องนะครับคุณผู้ชม ส่วนแผงประตูนะครับผมก็ไม่ต่างจากเบาะหน้าเลยทั้งสิ้นนะครับผม trim แผงประตูและตรงบริเวณสวิตช์กระจกไฟฟ้าจะเป็นแบบสีดำ glossy black มือจับประตูเป็นแบบสีเงิน แล้วก็วัสดุบุนุ่มครับเป็นหนังดำตะเข็บแดงนี่เองนะครับ นอกจากนี้ครับผมเบาะหลังมีพนักเท้าแขนบริเวณตรงกลางด้วยครับพร้อมที่วางแก้วอยู่2ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ราวจับเสาวีมีเหมือน Hilux Revo กับซีทีนะครับผมรวมทั้งหมด 7ตำแหน่งนะครับผมส่วนการนั่งล่ะครับเบาะหลังบอกได้เลยไม่ต่างจากรุ่น Highlander Cab 4ตัวปกติอีกเช่นกันเลยนะครับผมเพียงเว้นแต่ว่าตัวเบาะนั้นก็จะราบเรียบกันไปหน่อยนะคุณผู้ชมตามสูตรเนาะส่วนเครื่องยนต์และระบบความปลอดภัยนั้นเหมือน D-Max ตรงไหนเดี๋ยวพาไปเจาะกันต่อได้เลยนะครับผมว่ามีอะไร ส่วนขุมพลังยังคงเดิมนะครับผมจะใช้เครื่องยนต์ดีเซล4สูบแถวเร่ง DOHC 16 วาล์ว Common Rail Direct Injection VGS Turbo รหัส RZCETC 1.9 ลิตรนะครับผมให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตรที่ 1,800 รอบถึง 2,600 รอบต่อนาที และคันนี้จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะขับเคลื่อนล้อหลังนี่เองนะฮะ ส่วนระบบความปลอดภัยครับผมงวดนี้ครับผม D-Max X Series ก็จะมีให้แต่ระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานกันเท่านั้นนะฮะ ส่วน ADAS ทั้งหลายแหล่นั้นก็โดนตัดออกไปเดี๋ยวไม่งั้นครับราคาแพงขึ้นแน่นอน ซึ่งระบบความปลอดภัยใน D-Max คันนี้นะผมก็จะมีอะไรมาให้บ้างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบไฟเบรกกระพริบเมื่อเบรกกระทันหัน ESS มีดิสเบรกคู่หน้าระบบเบรกป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA ระบบควบคุมการทรงตัว ESC ระบบป้องกันและล็อก VTC8 ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติขณะลงทางลาดชัน Hill Descent Control มีกล้องมองหลัง และถุงลมนิรภัย SRS Airbag คู่หน้ามาให้ด้วยนะครับสำหรับบทสรุปของ Isuzu D-Max X Series 1.9 Hi-Lander Cab 4 เกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับผมว่าจากที่แอดเคยสรุปไปในช่วงก่อนหน้านี้นะครับผมกับตอนที่แอดพาไปชม D-Max Hi-Lander Cab 4 ตัวปกติมาเนี่ยบอกได้เลยนะครับผมว่าเจอ X Series ทีไรคำไหนคำนั้นเลยครับคุณผู้ชม แต่คุณผู้ชมต้องไปพิจารณากันต่อกันเอาเองนะครับผมว่าตัวธรรมดากับ X Series นั้นคุณชอบแบบไหนคือเรื่องของคุณและคุณไปตัดสินใจกันเอาเองนะครับ ส่วนราคาของ D-Max X Series คันที่ให้ชมอยู่ตอนนี้นะครับผมตอนช่วงที่ยังป้ายแดงอยู่นะครับผมราคาจะอยู่ที่ 932,000 บาทครับผมส่วนรุ่นย่อยที่เหลือใน model year 2020-2021 ที่ผ่านมาน่าจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวไปชมพร้อมกันได้เลยครับผม
Keep challenging for more, freedom to explore. 'Cause I got it all. On top of the world, I can't do what I want. 'Cause I got it all.
และนี่คือทั้งหมดของ Beyond Own Your Road Season 2 รู้ทุกที่เกินกว่าคุณครับผมแม่หมดเวลาอีกแล้วนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Yotayongburee ด้วยนะครับผมก่อนจากกันไปครับคลิปนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรอใจดีครับผม EP นี้บอกได้เลยครับ มากันบานเลยทีเดียวนะครับผมก่อนอื่นต้องขอบคุณเลยนะครับผมขอบคุณน้ำยาล้างจานตรานักบินอวกาศหรือตรา astronaut นะครับผมเราแท้ที่คราบที่สารตกค้างสะอาดยันลำไส้ จิ้งหรีดโฮเทลครับผม ความสุขอยู่ง่ายๆ อยู่ใกล้ธรรมชาติ โทรจองวันนี้แถมฟรีมุมสนุก แต่อย่าคิดลึกนะจ๊ะ แผลสดแผลเปื่อยแผลไฟไหม้น้ำร้อนลดอาการสมาร์ทสกนาดนี้ครับผมต้องใช้ยาเย็นมากแล้วนะฮะ ยาเย็นมากนะครับผมเจ้าของจะกันกับพี่น้องประตูไม้ประตูเหล็กม่านมุงมูลี่ประตูบานเกล็ด มุ้งลวดเหล็กดัดม่านกันแสง โปรดติดต่อได้ที่ฟิวเจอร์เดคอร์ครับผม มีทุกอย่างที่คุณอยากขอครับผมแต่ติดอยู่อย่างเดียวคือเราไม่ให้ ห้างทองเตียเพียครับผมขายทองถูกจนเตียเพียได้ เช่นนั้นในทันใด และปิดท้ายกับเจ้านี้เลยนะครับผมอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับผมเพราะงานนี้ครับผมตรงกลุ่มเป้าหมายกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม กับบริการปิกอัพรับจ้างวีรชัยเรนทรัคครับผมรับขนของทั่วราชอาณาจักรครับผมแต่ติดอย่างเดียวครับผมทั้งไม่มีสวิตช์ชาร์จไม่มีอู่ไม่มีบนไม่มีแอร์ในรถไม่มีใบขับขี่และยิ่งหนักไปกว่านี้ก็คือไม่มีเงินค่าเติมน้ำมันให้อีกด้วยเอ้าปัญหาสมาร์ทขนาดนี้ครับผมโปรดติดต่อรับสภาพได้ที่พี่วีได้เลยนะครับผมโทรมาได้ครับ099999นะครับแต่อย่าโทรจริงจังนะ เจอกันใหม่ตอนหน้าครับว่าแอดจะพาไปชมรุ่นไหนหรือย้อนพาไปชมงานไหนติดตามให้ดีครับวันนี้แอด Yotayongburee กลับลาไปก่อนแล้ว Beyond Your Road Season 2คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ตอนหน้าครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ